เลิกสักทีเถอะ ไม่งั้นอนาคตก็ทุจริตกันทั้งระบบอ่ะ อย่าว่าแต่การศึกษาเลย ที่ไหนก็จะทุจริตหมด เพราะคุณสร้างคนให้ทุจริตตั้งแต่เริ่มต้น รูปที่เห็นว่าสวยๆกันแบบเนี้ย รู้ไหมว่าผ่านการเสียเงินเข้าร่วมกิจกรรมมามากขนาดไหน แม่ชื่อญี่ปุ่นนะคะ น้องชื่อมีเฮค่ะ น้องตอนนี้อายุ 10 ขวบค่ะ เรียนชั้นป.5 ค่ะ เหนื่อยค่ะ ยอมรับเลยว่าเหนื่อยมากๆ ไหนจะ หาหนังสือดีๆให้ลูก หา อุปกรณ์ของเล่นเสริม ทุกอย่างที่จะพัฒนาเกี่ยวกับ สมองเขาได้ IQ เขาได้เนี่ย ต้องเตรียมความพร้อมหมดเลย หาโรงเรียนหาครูที่ดี ปรึกษาผู้ปกครองที่เคยผ่านมาแล้วว่า เอ้ย พอรู้ไหมโรงเรียนไหนดี ถ้าจะให้ลูกมาทางนี้จะไปไหน และถ้าเรียนที่นี่ต้องเรียนกับครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีไกด์ไลน์บอกกันมา ก้าวเข้าไปเนี่ย คุณเห็นอะไรในสายตาของคุณนั่นทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองของโรงเรียนหมด บอกเป็น guideline ไว้เลยนะคะ ใครจะหาโรงเรียนให้ลูกเนี่ย ดูไว้เลยว่ามีอะไรที่ไม่ครบสมบูรณ์เนี่ย คุณเตรียมจ่ายแน่นอน เขาจะหาเหตุผลทุกอย่างเลยว่า เมื่อกี้เข้ามาผู้ปกครองได้สังเกตไหมว่ามีพื้นถนนที่ขรุขระแล้ว ทางเดินทางเท้า ไม่ดีแล้ว เขามาเป็นชีตเป็น list รายการมาเลยว่า ข้อ1ช่วยห้องสมุด แล้วก็จะเป็น 1.1.2.3 อย่างเงี้ยค่ะ ห้องสมุดต้องการอะไรบ้าง มาข้อ2 ห้องโสต โสตต้องใช้อะไรบ้าง 2.1.2 เราแบบ 5-6 แผ่นนี่ คุณขูดรีดเราเลยนะ ในค่าเทอม เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนที่เรียนอะค่าเทอมจะไม่ระบุละเอียดอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เขาจะขึ้นมาเลยว่า ค่าเล่าเรียนเท่านี้ ค่าอาหารเท่านี้ เอาแค่เรื่อง อาหารในโรงอาหารนะคะ แค่จัดให้เด็กกิน สมมุติเกี๊ยมอี หมูนับชิ้นได้อะไม่ถ้าไม่เห็นหมูอะเราผู้ปกครองส่วนใหญ่จะเรียกกันเลยแบบ เกี๊ยมอีไร้วิญญาณสัตว์อะ <laughs> มีแต่น้ำกับเกี๊ยมอีจริงๆแล้วมีไม่กี่เส้น แล้วก็ตักใส่ถาดให้เด็กอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ฉันจ่ายค่าอาหารไปแล้วลูกได้กินแค่นี้เหรอ ลูกไม่ได้ อาหารที่ดีเลย อันนี้ก็คือทุจริตอย่างหนึ่งละ ตอนนั้นแบบ ท้อเลยอะว่า จะเข้าโรงเรียนดีๆเนี่ย นอกจากเด็กจะต้องเตรียมตัวแล้ว แม่จะต้อง เป็นคนที่ support โรงเรียนขนาดนี้เลยเหรอ เรื่องครูนี้ปัญหาหลักใหญ่เลย ถ้าใครไม่ให้เรียนพิเศษกับครูหลังเลิกเรียนนะคะ เกรดไม่สวยค่ะ ระบบการสอนในห้อง ครูจะมีความรู้สึกว่าฉันใหญ่เธอต้องฟังฉัน สมมุติถามคำถามตอบไม่ตรงที่ตัวเองตั้งไว้ ไม่รับฟังในมุมมองของเด็ก มุมมองใหม่ๆของเด็ก เธอผิด เธอตอบไม่ถูก เธอใช้ไม่ได้ จากเด็กที่ชอบไปโรงเรียน มีความกระตือรือร้นที่จะไปโรงเรียน กลายเป็นเด็กที่ไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อยากเรียนหนังสือ ไม่อยากทำการบ้าน ความเปลี่ยนแปลงของเขาทำให้เรามีคำถามอยู่ในใจเยอะแยะมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรา ก็เลยถามเขาบอกว่ามีเฮครับ ถามจริงๆเป็นอะไรครับ เขาก็ไม่บอกไม่พูดอะไรเลยจนบอกว่านี่หม่ามีเป็นแม่นะ ถ้าบอกหม่ามีไม่ได้แล้วหนูจะบอกให้ใครช่วยได้ เขาก็เลย บอกออกมาบอกว่าโดนครูตี เราก็เลยถามบอกว่าโดนครูตีเรื่องอะไร เขาบอกว่าส่งงานช้า เราบอกแค่ส่งงานช้าเหรอ เสร็จไหนขอมามีดูหน่อยซิ เขาก็ถกขึ้นมาตรงจนถึงหัวไหล่ เราก็เห็น เอ๊ะ ปื้นเนี่ยมันเลยหัวไหล่ เราก็เลยอยากรู้ ก็ตอนแรกก็คิดว่าแค่ประมาณนี้ค่ะ เพราะเขาไม่ได้บอก ก็เลยบอกว่ามีเฮมามีขอเปิดเสื้อขึ้นได้ไหม ก็เลยเปิดเสื้อขึ้น ตอนนั้นนี่ หนังมนุษย์ผิวสีอย่างเงี้ย มันกลายเป็นสีม่วงเกือบทั้งหลังเลย แล้วก็ข้างหน้าด้วยที่มันช้ำ เรารับไม่ได้กับที่ว่าลูก ทำไมต้องมาเจอแบบนี้ ก็เลยพาเขาเดินกลับไปโรงเรียน ไปคุยกับครูว่าเกิดอะไรขึ้น ครูบอกว่าเขาส่งงานช้า เราบอกว่าเรามารับเขาทุกวัน เราถามครูว่าเกิดมีอะไรให้บอกนะคะ ทำการบ้านไหมคะ เราถามทุกอย่างเลยว่าเขารู้เรื่องไหม เรียนรู้เรื่องไหม ตรงไหนที่เราจะต้องมาเพิ่มเติม ไม่มีค่ะคุณแม่ ไม่มีค่ะ ครูพูดแบบนี้ตลอดใช่ไหม ทำไมครูไม่บอก แล้วครูมาตีลูกอย่างนี้ได้ยังไง เขาก็เงียบ เราก็เลยไปคุยกับผอ. ผอ.ก็บอกว่าเดี๋ยวจะ เรียกครูมาขอโทษ เราก็เลยบอกว่างั้นขอเพิ่มว่าขอเปลี่ยนห้องได้ไหมคะ หรือก็ ถ้ามันยุ่งยากขอเปลี่ยนครูค่ะ เด็กคนอื่นจะได้ไม่ โดนด้วย เขาบอกว่าไม่ได้ มันทำเรื่องยุ่งยากมาก เรื่องการรับเงิน หรือการทุจริตเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะสร้างนู่น เดี๋ยวจะสร้างเนี้ย อิฐหินปูนทราย มันจะเป็นความช่วยเหลือเบี้ยบ้ายรายทางตลอดเวลา แล้วก็ บางโรงเรียนที่ดังจริงๆ เขาจะพูดเลย อยากเรียนที่นี่หรือเปล่า ถ้าอยากเรียนก็ต้องไปหามา ไม่อยากให้มันเป็นวงจรที่คุณเห็นจนเป็นความเคยชิน ครูที่ยังทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ โรงเรียนบางโรงเรียนที่ยังทำพฤติกรรมแบบนี้ เลิกเถอะค่ะ เลิกสักทีเถอะ ไม่งั้นอนาคตก็ทุจริตกันทั้งระบบอ่ะ อย่าว่าแต่การศึกษาเลย ที่ไหนก็จะทุจริตหมด เพราะคุณสร้างคนให้ทุจริตตั้งแต่เริ่มต้น